บางทีความรักมันไม่ซับซ้อนแค่ใจมันสั่งว่าเธอคือคนที่ต้องการไม่ว่าจะเจออะไรไม่เคยคิดยอมวันนี้ก็มีฉันที่ต้องทำให้รักเรายืนยาว yeah. รักคำเดียวพี่ให้เธอไปสุดใจไม่มีกักไม่มีเพื่อไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรคำว่าทุ่มเทมันน้อยไปเมื่อเทียบกับสิ่งที่พี่ทำได้เธอรักเปรียบเหมือนเกมพี่ก็พร้อมทุ่มเทหมดทั้งใจตั้งเจอกันก็รู้เลยว่าชีวิตจะไม่เหมือนเดิมเหมือนเจอทางออกจากความมันมืดที่เคยพบไม่เคยคิดจะหยุดไม่เคยคิดจะพักเดินหน้าเต็มกำลังเรื่องงานเรื่องเงินก็ว่าไปแต่เรื่องหัวใจเธอคือที่ตั้งใครจะมองว่าไงก็ช่างเขาไม่เคยแคร์เพราะรักที่พี่มีมันคือเรื่องจริงไม่ใช่ล้อเล่นไม่ใช่แค่คำพูดลอยแต่คือการกระทำที่มันชัดเจนทุกวินาทีที่หายใจก็มีแต่ภาพเธอ รักคำเดียวพี่ให้เธอไปสุดใจไม่มีกักไม่มีเผื่อไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรคำว่าทุ่มเทมันน้อยไปเมื่อเทียบกับสิ่งที่พี่ทำได้เธอรักเปรียบเหมือนพี่พี่ก็พร้อมทุ่มเทหมดทั้งใจ ไม่ต้องมีกองเพชรไม่ต้องมีรถหรูมารับส่งเพราะสิ่งที่ให้คือความจริงใจและความซื่อตรงถ้าเธอไม่สบายบอกมาเลยจะไปดูแลถึงข้างเตียงต่อให้โลกจะถล่มจะเจอพายุพี่พร้อมจะอยู่เคียงข้างเธอไม่ต้องการเป็นเบอร์หนึ่งแค่ความเป็นคนเดียวที่เธอไว้ใจพี่ยอมใช้ชีวิตเดิมพันในความรักทุ่มเทจนหมดตัวไม่มีอะไรจะเสียใจ ถ้าความรักคือการลงทุนพี่ก็ไม่เคยลังเลถ้าเธอคือจุดหมายพี่ก็ไม่เคยเนียงนอกลู่นอกทางไม่มีแผนสองไม่มีทางนี้เพราะเธอคือปลายทางโปรดมั่นใจว่าทุกนาทีมีให้แต่ความจริงใจ รักคำเดียวพี่ให้เธอไปสุดใจไม่มีกักไม่มีเผื่อไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรคำว่าทุ่มเทมันน้อยไปเมื่อเทียบกับสิ่งที่พี่ทำได้เธอรับเปรียบเหมือนเกมพี่ก็พร้อมทุ่มเทหมดทั้งใจ เธอคือทุกอย่างพี่จะรักสุดใจ และรักเธอตลอดไป